หวานไม่แผ่วโต้งทูพีกลัวประวัติซ้ำรอยยอมทำแบบนี้เพื่อพลอยเฌอมาลย์ เรียกได้ว่าเป็นคู่ที่นับวันยิ่งสวีทหวานมากขึ้นทุกวันจริงๆค่ะสำหรับคู่ของแรปเปอร์หนุ่มโต้งทูพีและหวานใจพลอยเฌอมาลย์ที่ได้ฉลองวันเกิดสุดเรียบง่ายสองต่อสองยอมปิดมือถือใช้เวลาอยู่กับพลอยเต็มที่ล่าสุดโต้งได้ออกมาเผยโมเมนต์ในวันนั้นว่าปีนี้ไม่ได้จัดปาร์ตี้ไม่ได้จัดอะไรเลยคืออย่างที่บอกว่ายุ่งกับอัลบั้มนี้ยุ่งกับงานที่จะเกิดขึ้นในวันนี้และ Salty Festival ด้วยก็เป็นครั้งแรกที่กินข้าวต้องปิดมือถือแต่ว่าพี่พลอยเขาก็พาไปทานข้าวมีของขวัญนิดๆหน่อยๆก็ดีครับก็รู้สึกว่าเป็นวันเกิดที่อยากทำงานก็รู้สึกว่าแปลกและโตขึ้นไปอีกปี เขาขอร้องให้เราปิดหรือกลัวประวัติมันจะซ้ำรอยคือเขาก็ไม่ได้ขอร้องแต่ว่าไม่งั้นมันก็จะไม่ได้กินข้าวแต่ก็ว่าไม่ใช่แค่มื้อวันเกิดแต่หลายๆมื้อก็ต้องปิดเครื่องคือไม่งั้นใจมันจะอยู่กับงานอย่างเมื่อกี้ผมปิดเครื่องแล้วสิบห้านาทีก็ต้องแป๊บหนึ่ง หรือกลัวเหตุการณ์ซ้ำรอยจริงๆคือตอนนั้นกินตอนเที่ยงไม่ได้กินเที่ยงคืนแต่ถ้ากินเที่ยงคืนอาจจะซ้ำรอยก็ปิดสักนิดหนึ่งครับเดี๋ยวกินข้าวไม่อร่อย